บ่อย่างอื่นบ่เอาบ่
บ่ หนูขายบอนสีเป็นประจำ
ว่าสิเอาพวกนี้นะ
<laughs> บ่กระบองเพชรบ่เอาจ้ะ น้ำน้ำนี่บ่เอาเลย มันหลายอย่างเฮาเอาบ่ทันเนาะ เอาบ่ทันเด้อค่ะ แต่ขนาดบอนสีหนูยัง โอ้ย
บอนสีเอาง่ายที่สุด เลี้ยงง่าย
จ้ะ
เลี้ยงต้นไม้บอนสีง่าย
นั่นไปต้มก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมันปลูกไว้หลังบ้านหลายนั่นก็เลย มาอยากจะไม่น่าน่าอยากดู
อยู่ในเคหานี่บ่
บ่บ่
อยู่อยู่เดียวธนาคารกรุงเทพ
โอ้ไกลเติบ
น้องเฮ็ดไว้หลายแรง น้องปลูกน้อยน้อยแต่ว่ามันขึ้นหลาย
โอ้นี่ล่ะของแซ่บกระเทียมเจียว
เบิดแล้วได้เกี่ยวไว้มื้อนั้น
นั่นบ่
มื้อนี้สิได้เกี่ยวใหม่อีกมื้อนี้งามหลาย แต่ว่ากินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยๆเฮ็ดค่อยเฮ็ดไปเรื่อย
โอ้แต่อีตนซุมตากข้าว
เรียกไว้บ่
เปียกแล้วเนาะฝนซ้ำแซะซ้ำแซะเนาะ
โอ้ยโดนมาแล้ว โดนมาสองเทื่อแล้ว
ของเอื้อยแล้วแล้วแม่นบ่ข้าวเอื้อย
แม่นกระดูกฝนคือกันรอบแรกอะ
อืม
จั่งซี้ล่ะ
ขอบคุณค่ะ ผู้ใดเกี่ยว เขาบอกว่าปีนี้ผู้ใดเกี่ยวก่อนผู้นั้นได้เปรียบ
ฝนมา
ฝนหลงฤดู มาจั่งใดบุ อยู่ซื่อก็มา แมคโครเขารับคนละครึ่งอยู่บ่น่ะ นี่ ค่อยๆทำไปค่ะ ได้กินแน่นอน นี่ โชว์ความงามกันสวยๆไปเลย ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวน้ำตก นี่เหนียวนุ่มจริงๆเลย โอ้ย สุดยอด นู่นบรรยากาศ โดยรวม มาค่ะ ทานด้วยกันค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ